สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็พามา ตรวจแปลงนานะครับ แปลงที่หนึ่งนะครับ นาสิบสี่ไร่นะครับ แนวทางไร่ละหนึ่งตันนะครับ ลักษณะข้าวก็เริ่มออกรวงปะปลายแล้วนะครับ มีลักษณะออกรวงปะปลายให้เห็นนะครับ นี่นะครับ เริ่มออกรวงปะปลายแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ ซึ่งเป็นสิ้นเดือนของเดือนตุลานะครับ ข้าวก็เพิ่งจะเริ่มออกรวงนะครับ มาให้เราได้เห็น นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ออกรวงมากนะครับ ลักษณะรวงก็ อย่างที่บอกนะครับ ไม่ใหญ่ไม่ยาวนะครับ นี่นะครับ ลักษณะรวงก็อยู่ประมาณ ประมาณคืบมือนะครับ ประมาณคืบมือได้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ลักษณะท้องก็ กัดหางปลาทูแล้วก็ เริ่มที่จะท้องแยะท้องบางหมดแล้วนะครับก็เริ่มออกรวงมาให้เราเห็นเล็กน้อยนะครับ ก็ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ตามคาดนะครับ ฝน มาช้ากว่าทุกปีประมาณสิบวันนะครับ ปกติฝนมันจะลงจากเหนือหรืออีสานเนี่ยมาถึงภาคกลางเนี่ยประมาณ วันที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบถึง ยี่สิบห้าตุลาก็จะหมดฝนนะครับ แต่ปีนี้ผิดปกตินะครับ ฝน สิ้นเดือนตุลายังมาอยู่ซึ่งทำให้ ข้าวของ ชาวนาหรือเกษตรกรเราเนี่ยล้มนะครับ โดยเฉพาะมะลินะครับ มะลิภาคกลางเนี่ยจะมาวินาศสันตโลในเดือน ตุลานะครับ หรือสิ้นเดือนตุลานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าคนไหนปลูกเร็ว ตอนนี้ข้าวก็จะเริ่มออกรวงหรือตากเกสรหรือเริ่มเริ่มก้มแล้วนะครับ ก็จะล้ม ระเนระนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็ต้องเกิดสภาวะข้าวล้ม ทุกเจ้านะครับ เพราะว่า เดือนตุลาหรือว่าสิ้นเดือนตุลาเนี่ยยังไงมันก็จะมีพายุลูกสุดท้ายมาอยู่แล้วนะครับ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะมาจนสิ้นสุดถึงเดือนไหนเนาะ นี่ก็เป็นตามที่เราคาดไว้นะครับ เมื่อเรารู้ฟ้าฝนว่ามันจะสิ้นสุดเดือนไหน เราก็ แนะนำให้ปลูกให้ช้าลงนะครับ มันมีการปลูกอยู่สองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งเนี่ยคือเราปลูก ให้มันสุก ให้มันงวยให้มันเหลือง ก่อนสิ้นเดือนตุลาฟังดีๆนะครับ มันมีวิธีการปลูกอยู่คือหนึ่งปลูกให้เขาออกรวงและสุกเหลืองก่อนเดือนตุลา เพราะเมื่อมันล้มเราระบายน้ำทิ้งอย่างเดียวนะครับ วิธีแรกนะครับคือปลูกยังไงก็ได้ให้มันสุกแล้วเหลืองในสิ้นเดือนตุลานะครับ เมื่อมันล้มจะได้ระบายน้ำออก กับวิธีที่สองปลูกให้ช้าเพราะให้สิ้นเดือนหรือประมาณเดือนตุลาหรือสิ้นเดือนตุลาเนี่ยข้าวเพิ่งจะเริ่มออกเมื่อข้าวเริ่มออกหรือข้าวกำลังจะออกหรือกำลังจะโผล่เพในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ถ้าข้าวอยู่ในลักษณะออกรวงมาแบบนี้หรือว่า เพิ่งจะออกรวงโผล่เพมาเนี่ยตอนมันโดนลมมันโดนฝนเนี่ยมันจะไม่ล้มนะครับเพราะว่าข้าวยังไม่มีน้ำนมยังไม่มีน้ำหนักนะครับเมื่อมันยังไม่มีน้ำนมยังไม่มีน้ำหนักเนี่ย ข้าวมันก็จะไม่เกิดอาการล้ม นะครับอันนี้คือวิธีที่เราแก้ปัญหานะครับก็คือมันมีอยู่ สองวิธีนะครับก็คือวิธีแรกปลูก ให้มันรีบออก รีบสุกรีบงวยนะครับ แล้วก็จะได้ระบายน้ำทิ้งเมื่อข้าวล้มนะครับกับวิธีที่สองคือปลูก เพื่อให้มันออก ช้า หรือ ออกหลังจากฝนตกนะครับเพราะข้าวจะไม่ล้มในลักษณะที่ข้าวกำลังกัดหางปลาทูหรือ ข้าวอยู่ในลักษณะที่ว่ากำลังออกรวงโผล่เพข้าวมันจะไม่ล้มนะครับเนื่องจากมันยังไม่มีน้ำหนักนะครับอันนี้คือวิธีแนวทางที่ผมทำอยู่แล้วก็แก้ปัญหาอยู่นะครับ ส่วน เรื่องมะลิ ใส่ปุ๋ยมากใส่ปุ๋ยน้อยผมอธิบายอย่างนี้ ถ้าข้าวงามข้าวดีก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ย นะครับมะลิไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเยอะแยะก็ได้ผลผลิตดี นะครับเพราะเป็นพันธุกรรมที่ต้นสูงใบใหญ่ผลผลิตดีอยู่แล้วนะครับ อย่างต่อมานะครับ แนวทางที่เราจัดการคือถ้าหว่านแห้งเนี่ยนะครับหว่านแห้งจะหว่านต้นปีกลางปีปลายปีนะครับหว่านแห้งตอบโจทย์ที่สุดนะครับสำหรับข้าวมะลิทำไมรู้ไหมครับหว่านแห้งเนี่ยมันอัดปุ๋ยได้ครับ หว่านแห้งมันแตกกอมันห่างการหักล้มยาก หว่านแห้งล้มยากนะครับเพราะข้าวลงรากลึก ต้นใหญ่ กอใหญ่เสียอย่างเดียวหว่านแห้งมันจะต้องถึงปุ๋ยหน่อยเพราะว่าข้าวมันหากินชั้นลึกไม่ได้หากินผิวดินนะครับ การที่ข้าวหากินผิวชั้นดินบนเนี่ยข้าวจะงามกว่าแต่ก็ล้มได้ง่ายนะครับเหมือนทำไมน้ำตมเนี่ยข้าวถึงงามกว่าได้ผลผลิตดีกว่าน้ำหนักดีกว่าแต่มันหักล้มง่ายเพราะว่าข้าวมันหากินชั้นตื้นนะครับสารอาหารส่วนใหญ่จะอยู่หน้าดินแค่หนึ่งคืบนะครับฟังดีๆนะสารอาหารในในที่ข้าวหากินเนี่ยส่วนใหญ่จะหากินแค่หนึ่งคืบนะครับไม่เกินหนึ่งคืบลึกกว่านั้นก็จะไม่มีสารอาหารแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะมีแต่ การวางรากฐานให้แข็งแรงเฉยๆนะครับการหว่านแห้งเนี่ยผมถึงได้บอกว่าหว่านแห้งเนี่ยเราอัดปุ๋ยอัดยาถึงได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่อัดปุ๋ยอัดยากันเนื่องจากการหว่านแห้งเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการเอาหญ้าไม่อยู่หรือคุมหญ้าไม่อยู่นั่นเองนะครับถึงข้าวจะรวงใหญ่ผลผลิตดีแต่ทำไมมันไม่มีน้ำหนักก็เพราะว่าเราไม่อัดปุ๋ยอัดยาเนื่องจากเราคิดว่าตอนที่เราปลูกแห้งเนี่ยหญ้ามันเยอะ เมื่อหญ้ามันเยอะการมีอารมณ์หรือการอยากจะทำการอยากจะลงทุนเนี่ยมันก็น้อยลงยุบลงนะครับจึงทำให้การหว่านแห้งเนี่ยถึงได้ผลผลิตไม่ดีแต่จริงๆแล้วถ้าหว่านแห้งเนี่ย เราคุมแห้งหรือคุมหญ้าอยู่ในช่วงแรกได้เนี่ย อัดปุ๋ยไร่ละยี่สิบกิโลนะครับไร่ละยี่สิบกิโลนี่คืออะไรก็คือใส่ปุ๋ยสองเที่ยวนะครับคือเที่ยวแรกเนี่ย ใส่ปุ๋ยในช่วงขณะที่ข้าวเหลือง นะครับก็คือช่วงเดือนสิงหาแล้วก็มาใส่อีกทีช่วงข้าวต้นกลมหรือท้องนะครับ รอบที่สองใส่แค่เพียงครั้งละสิบโลนะครับหรือไร่ละสิบโลเนี่ยเราก็ไล่ใส่มาเรื่อยๆนะครับไล่ใส่มาเรื่อยๆแล้วก็ฉีดยาตามเรื่อยๆข้าวจะได้น้ำหนักที่ดีนะครับแล้วก็ ควบคุม หญ้าในช่วงแรกให้ได้นะครับแล้วคุณจะเข้าใจว่าการทำแห้งเนี่ยดีที่สุดได้ผลผลิตดีกว่าการทำน้ำตมได้สบายๆนะครับ แต่บางคนที่เขาทำน้ำตมเนี่ยคือเขามีน้ำนะครับถึงได้ทำได้นะครับอย่างผมมีน้ำผมก็ทำน้ำตมนะครับถึงรู้ว่าการทำน้ำตมเนี่ย มันมีข้อเสียนะครับน้ำตมเนี่ยมันมีข้อเสียที่ หนึ่ง ข้าวมันหักล้มง่าย สอง ข้าวมันหากินชั้นตื้น นะครับ สาม การทำน้ำตมเนี่ยเปอร์เซ็นต์การ หาจำนวนความหนาของต้นเนี่ย ได้ง่ายกว่านะครับฉะนั้นการหว่านน้ำตมเราหว่านหนาได้ แต่การหว่านแห้งเนี่ยเราหว่านหนาเพื่อหนีหญ้าได้แต่ มันก็จะไปมีข้อเสี่ยงนะครับคือหนึ่ง เราไม่มีน้ำนะครับที่จะควบคุมหญ้านะครับควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราอยากได้ได้นะครับส่วนใหญ่มันจะ ประมาณว่า แข่งกับหญ้าไปช่วงแรกนะครับ ส่วน ตอนนี้ผมว่าผมทำมะลิแนวทางลดต้นทุนได้แล้วนะครับจากที่ทดลองทำในปีนี้นะปีนี้มะลินาปีผม ใส่ปุ๋ยไร่เนี่ยไร่ละไม่เกินยี่สิบกิโลทำได้แล้วนะครับก็คือรอบแรกเนี่ยเราก็ใส่สิบกิโลต่อไร่รอบที่สองเราก็ใส่สิบกิโลต่อไร่นะครับ ลักษณะรวงก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับรวงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับรวงไม่ใหญ่ไม่ยาวมากเพราะว่าเราต้องการข้าวที่มี พัฒนาการรวงพอดีครับรวงไม่ใหญ่ไม่ยาว ถามว่าทำไมเราไม่หาไม่ทำให้รวงมันใหญ่ๆเราทำรวงใหญ่ไปนะครับ สุดท้ายแล้วถ้าข้าวไม่สมบูรณ์สารอาหารไม่สมบูรณ์เมล็ดมันก็ลีบ คือถ้ารวงใหญ่ไปเม็ดใหญ่ไป เราไม่มีตังไม่มีอะไรบำรุงเมล็ดให้เต็มได้มันก็เป็นขี้ลีบซะเปล่าและ เมื่อเราไปเลี้ยงต้นเลี้ยงใบมากเกินไป มันก็เกิดปัญหาล้มนะครับเมื่อมันล้ม ข้าวจากจะได้ผลผลิตดีมันก็ไม่ได้เพราะว่ายังไงมะลิมันก็ต้องล้ม ฟังดีๆนะครับข้าวมะลิ ยังไงเขาก็ต้องล้มนะครับถ้าไม่อยากล้ม ก็ต้องทำปลายปีนะครับทำปลายปีก็น้ำท่วม น้ำแห้งน้ำขาด นะครับไม่ได้ตามหวังอีก ทำต้นปีทำต้นปีก็ มีโอกาสล้มในช่วงข้าวเหลืองนะครับหรือใกล้จะเก็บเกี่ยวสิบวันสิบห้าวันเนี่ยก็จะล้มลาบน้ำระบายน้ำได้ก็ดีไประบายไม่ได้ก็ งานงอกนะครับก็มันก็แล้วแต่อุปสรรคแล้วแต่การแก้ปัญหาของแต่ละคนนะครับว่าแต่ละคนแก้ปัญหากันแบบไหนนะครับ ส่วนแนวทางการทำมะลิ ไร่ละตันก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้หรือเปล่าก็ เดี๋ยวก็มาวัดกันอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้ยังออกรวงไม่หมดนะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะมารับขวัญข้าวนะครับหรือรับท้องข้าวนั่นเองนะครับ ก็เป็นประเพณีความเชื่อนะครับว่าถ้าเรารับแล้วปุ๊บเนี่ยข้าวก็จะออกรวงดีขึ้นนะครับออกรวงเสมอขึ้น นะครับ ส่วน การทำนาลดต้นทุนที่ผมให้แนวทางไว้ปีนี้ผมมองว่าตอบโจทย์นะครับ ทำให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้นและพัฒนาเพิ่มขึ้นในปีต่อไปได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับ คือปีนี้เราก็ได้ความรู้หลายอย่างในการทำนานะครับแล้วก็ได้ความรู้ความผิดพลาด ในแบบที่เราเข้าใจในปีนี้นะครับปีหน้าเราก็จะไปปรับปรุงปรับเปลี่ยน ส่วนลดต้นต้นทุนเรื่องปุ๋ย เรื่องยา ปีนี้เราลดต้นต้นทุนเรื่องปุ๋ยลงไปนะครับจากเราเคยใส่ไร่ละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบกิโลเราก็อาจจะใส่เหลือแค่ไร่ละสิบหรือแค่ยี่สิบกิโลต่อไร่เท่านั้นนะครับ ส่วนยาก็ ฉีดแล้วเราก็ต้องดูว่า แมลงหนอนรวงขาวเกิดขึ้นเยอะน้อยการที่ฉีด การกับการที่ไม่ฉีดเชื้อราหรือรวงขาวเนี่ยมีมากมีน้อยเราก็ต้องคำนวณดูว่าปีที่แล้วเนี่ยรวงขาวเยอะเม็ดดำเม็ดลายเยอะ ปีนี้ฉีดยามากขึ้นรวงดำรวงลายน้อยลง อันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วเราก็ได้เอาไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดและเราก็จะเข้าใจว่าการที่เราทำการที่เราเข้าใจเนี่ย มันถูกหรือไม่ถูกนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่แนวทางของแต่ละคนนะครับ ส่วนตัวก็ทำไปได้แค่เป็นแนวทางนะครับเพราะว่ามันก็อยู่ที่พวกพี่เอาไปพัฒนากันต่อนะครับในแปลงนาของตนเอง นะครับ อย่างอันนี้ก็กำลังเริ่มทยอยออกนะครับก็อาจจะไม่สวยหรอกนะครับเพราะว่า ก็ทำทุกปีมันก็ได้สภาพแบบนี้แหละครับแต่เดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีตอนมันออกหมดนะครับอันนี้ก็เพิ่งออกหลายๆเป็นสิ้นเดือนตุลานะครับ ที่น่าดีใจสำหรับ นาดอนนะครับที่กำลังแห้งแล้วก็น่าเสียใจสำหรับนาลุ่มที่ออกรวงหมดแล้วแล้วก็โดนลมโดนฝนไปเมื่อคืนล้ม ก็ หาวิธีการแก้ปัญหาต่อไปนะครับ ส่วนตัวผมก็ รู้อยู่แล้วว่ามันต้องมานะครับรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีฝนลูกสุดท้ายมา เรารู้อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็แก้ปัญหาได้เท่านี้นะครับ เราจะปลูกช้ากว่านี้มันก็ไม่ได้นะครับจะปลูกเร็วกว่านี้ก็ล้มแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ